ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ถ้าเขาขีดเราจะทำยังไงอะเอาเขาดิวเขามาได้เลยไหมอะ ดิวเขามาอยู่กับทีมได้ไหม
ไม่ อาจจะไม่ได้อาจจะต้องเฝ้าเกาะตลอดอ่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่า อาจจะต้องใช้
<chuckles>
มีแค่เหมือนประมาณว่ามีแค่ทางเดียวคืออาจจะต้องใช้แล้วเขาไม่พูดต่อ
ทางซานน่ะเหรอ
เฮ้ยใช่
อ๋อ
เพราะว่าเขาเมื่อกี้ถังซานประมาณว่าพึมพำกับตัวเองว่าถึงว่าทำไมแบบว่าฝั่งของสำนักวิญญาณยุทธถึงไม่กล้ามาที่นี่เพราะว่ามีปัวไส้เสียอยู่ตรงนี้
ไม่กล้ามา อืม
คงมีทางเดียวที่จะเหมือนกับเอาชนะครั้งนี้ไปได้จำเป็นจะต้องใช้
อา
ใช้อะไรอ่ะบอกว่า
อะไรอีกอะ
อาวุธลับปะเนี่ย แอบไปทำปะเนี่ย
เออ
<chuckles>
<chuckles>
ไม่รู้เลยคือแบบถ้าเป็นอันที่อยู่ในร่างเขาหรืออะไรส่วนมากเขาก็ใช้ออกมาหมดแล้วนะเท่าที่มันจะทำได้ที่เรารู้อะนะ
ใช้หมดแล้วเหรอ อาจจะเป็นท่าลับเปล่าอาจจะแบบ
หรอ
ใช้ เขาเรียกว่าอะไร
มีลับกว่าท่านั้นแล้วเหรอที่เป็นค้อนน่ะ
เออ แบบอาจจะลับหรือว่าใช้พลังชีวิตในการใช้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> โอ้โห
<chuckles>
ไม่รู้แหละตอนนี้เราเดาไปทุกอย่างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถังซานเขามีของอะไรที่เรายังไม่รู้ยังไม่เปิดเผยอย่างเงี้ย
เออ เออ แล้วตอนนั้นน่ะ ภูซ่ายซีอะไรใช่ไหมภูซ่ายซีเออปัวซ่ายซีเขาบอกว่าถังซานท่าอะไรสักอย่างแล้วเขาหยุดพูดไปเห็นเปล่า
ปั วไส้ซี
ที่เขาแบบกำลังจะพูดถึงถังซานแล้วถังซานพูดแทรกมาพอดีอะเหมือนจะว่าถ้าถังซานขนาดระดับนี้ถ้าไปถึงนั้นจะอะไรสักอย่างเออ
อืม อืม ขนาดไหนเหรอ ปูมาให้เรารู้ว่าถ้าอนาคตนะเขาอาจจะเก่งมากกว่าบัวไส้ซีไปอีกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
โอ้โหดมาก เอออันนี้บัวซ่ายซียังโหดอะ
ใช่
เขาได้ใช้วงแหวนใช้แล้วมั้งอันหนึ่งมั้ง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาใช้ท่าอะไรต่างๆของเขาอยู่นะ
<chuckles> เออ โหดมากเลยอะ
อันเนี้ยคือเขาใช้แค่หนึ่งในเท่าไหร่นะส่วน
1 ใน5เปล่าใน5ส่วนยังไม่เต็มอะ
โอ้
อืม
อื
คนที่ใกล้กับเทพมากที่สุดน่าจะ2คนนี้แล้วแหละผู้ทำพิธีทั้ง2ฝั่ง
ม อืม
อืม
ฝั่งนั้นก็เก่ง
ใช่
แต่ทำไมเขาไม่กล้าบุก
อ้าว
เขาอาจจะสูสีกันมากงี้เหรอหมายถึงว่าฝั่งนั้น่มีปู่คนนั้นแล้วก็ฝั่งนี้มีคนนี้
ใช อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ที่นี่อะ พลังของ
อ๋อของปู่คนนั้นคนนี้
หัวใจสี มันเพิ่มไง
เพิ่มคนนั้นที่มาอยู่ในนี้อาจจะไม่ได้แบบ
ไม่สู้ไงไม่ได้ที่ของตัวเองใช่
ไม่ใช่ถิ่นของตัวเอง
ตรงนี้เหมือนกับคนที่อยู่ตรงนี้เหมือนกับมีพลังเยอะขึ้นน่ะ
เพราะว่าสามารถใช้พวก
ใช่
ต่างๆแบบ
เทพสมุทร อะไรเงี้ยเออ
อา อาๆก็เป็นไปได้
เขาเลยไม่กล้าบุก อะไรเงี้ย
ถึงว่าแบบคนฝั่งนู้นถึงไม่มีใครมาฝึกที่นี่เลยได้เลย่
ใช
เออ แล้วถ้ามาจากฝั่งนู้นคือเขาก็ไม่รับอยู่แล้วไงเขาก็บอกว่าถ้ามาจากสำนักวิญญาณยุทธเขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่เป็น เหมือนคู่อริกันน่ะ
ประมาณนั้น
อืม
อืมเดี๋ยวเราต้องมารอดู EP ต่อไปนะคะไปดูต่อเลยเนาะ
ใช่ ครับผม
ค่ะ